ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีทุกคนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาหลายมื้อนี้มาพักอยู่บ้านไอ้พร้อม
แม่
ก็เลยโทรเอิ้นเป้าสารที่แก่นมา ที่มาประชุมกันนำเนาะเรื่องกลุ่มเนาะ
แม่ กำลังโทรหาเจ้าพอดี เจ้ามาพอดี
เออ
บ่าวอีสานทิศแก่นนะคะ
มาพอดีเลย
เอาคือได้ยินว่าอีหยังเลขบ้าบ้า
โอ้อันเลขบ้าๆการะเกดอยากบอก
ค่ะ
เพิ่นถือมาสองงวดแล้วเด้แต่ว่า FC ผู้เบิ่งนี่บอกว่าเพิ่นนั่นบ้าบ่ค่อยเอาน้ำเพิ่น
อ๋อบ่าวการะเกดหนุ่มรูปหล่อเฮานี่บ่
แม่นงวดก่อนพุ่นเพิ่นให้วิ่งสองตัวเดียว
ครับ
เขาทั้งบนทั้งล่างของเพิ่น FC หลายๆคนก็ตามอยู่ดอก
ครับ
บัดนี้งวดที่ผ่านมางวดว่าหันเอาบอกเรื่องเรียกการะเกดได้บัดนี้
อืม
งวดที่ผ่านมาว่าหันเพิ่นให้296
อืม
วิ่งหก
อืม
เพิ่นให้แค่นั้น
อ๋อ
296วิ่งหกเด้อเพิ่นว่า
อืม
ถือ
ถึงวิ่ง
ถ้าตัดเล่นก็9229วิ่งก็ถือ
296
วิ่งถือหก
ครับ
เอามาหลายเนาะ
มาหลาย
เอาจังซี่
อืม
มาหลาย โอ้ยเดี๋ยว
ชัดแล้ว
เสียโทรหาหนุ่มบ่
สิเอาต่อขอต่องวดบ่
ขอต่อขอต่อ
เพราะว่าเพิ่นรับปากว่าเพิ่นสิบอกอีกอยู่เด้
บ่
เพราะว่าเลขเพิ่นนี่สิบอกสามตัวหางเดียว
อืม
สองตัวหางเดียว แล้วก็เลขวิ่งเพิ่นบอกซ้ำนั้น
บ่ขอเลยขอเลยจะได้กระเดมาแล้ว
เลขบ้าๆเนี่ยก็สิได้โทรหาเพิ่นตัวคันวางซั่น
ครับ
หายมา
โทรเลยครับ
แม่นบ่
เพิ่นให้มาตลอด
ส่วนมากนี่ลงช่องใดจ้ะ
ลงช่องบ่าวอีสานทิศแก่นแน่ลงช่องไอ้พองๆแน่ที่มาถ่ายทำอยู่เรื่อยๆก็ทั้งไกลเนาะก็มีคนสุรินทร์ทีวี
อืม
พี่นิวสุรินทร์แล้วก็
อืม
มนทการเนาะแล้วก็เจ๊ตังก็เคยถ่ายเพิ่นเด้จำได้บ่
ครับ
เคยอยู่ค่ะจำได้
แต่ว่าบ่ค่อยได้มาเนาะบุญธรรมนี่ก็มาอัน
เพชร
เพชร พารวย
เออ
เออเคยถ่าย
อันนี้ป้าแสงมา
น้องป้าแสงก็มาใหม่
มื้อนี้ป้าแสงมาบ่ทีมงานใหม่เฮาเนาะ
มาใหม่ค่ะ
เพิ่นอาจจะบ่ทันได้เคยลงคลิปของการะเกดเดี๋ยวมื้อนี้ละเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นนะ
ครับครับโทรหาเพิ่นเลย
เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนเด้อ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวรอนะคะให้
โทรเดี๋ยวนี้แหละโทรเพิ่นก็มาปั๊บล่ะ
แกโทรเลย
โทรปุ๊บมาปั๊บ
เพราะว่าอยู่บ้านผมนี่เพิ่นจะแวะเข้าแวะออกตลอด
ไปหาเจ้าตลอดนั่นบ่ค่ะ
แม่นแต่ว่ามื้อนี้มาอยู่บ้านอ้ายพ้องๆเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นเบิ่งถ้าเพิ่นมาเฮาก็จะได้
อ่ะโทรโทร
ตัวเลขเนาะอ่ะเดี๋ยวสิโทรเนาะ
โทรค่ะพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวโทรกันเด้อ
ครับผม
เอาเพิ่นโทรตัวกันเลยเนาะพ่อได้บ่นี่
ได้ครับพ่ออยู่ไหน
โอ้พ่ออยู่บ้านไอ้พ้อง
ครับเดี๋ยวผมไปหาครับผมอยู่บ้านพ่อตำรวจสมบูรณ์เลยไหมกินเรียบร้อยครับ
ๆเอาไปกินเอ็มร้อย
ครับ
เอาเดี๋ยวทีมงานเพิ่น
ถ่ายอยู่เด้อนี่ถ่ายอยู่เด้อนี่ตอนนี้
เพิ่นถามหาพ่อกันเล่นว่า อันเดียวสิโทรหาการะเกดให้ มาได้อยู่เนาะ เอา
อยู่นี่ใกล้ๆนี่ผมว่าตะวันตะวันสมบูรณ์หนาปากว่ามาน้อยหมู่หกเนี่ย
โอ้เอาฟ้ามาเดี๋ยวพ่อสิถ่ายอยู่กับทีมงานเด้อ
ไปแล้วนี่แหละครับ
รออยู่รออยู่
ขี่ซ่าๆเด้อ120เด้อ
ครับผมไปเดี๋ยวนี้แหละครับ รอเพิ่นจักหน่อยรอเพิ่นจักหน่อย
เข้า92
หยุดกล้องไว้ก่อนรอเพิ่นมาเนาะ
ครับ
992ตรงๆเด้อการะเกด
รอค่ะรอ
แต่เดี๋ยวจะเจ้ามักเนาะอันนั้นเนาะแต่จักสิว่าจังได๋
ว่าจะว่าให้แม่นเนาะ
อันนี้โทรหาเพิ่นแล้วงวดบ่หันเพิ่นให้296
ค่ะ
ตัวไหนก็ตัวไหนก็ อันยังก็ตัวไหนก็
296วิ่ง6เพิ่นให้แค่นั้น
ค่ะ
สองตัวเพิ่นบ่ได้ให้งวดบ่หัน แต่ปกติเพิ่นจะให้3ตัว2ตัวแล้วก็วิ่ง แต่งวดบ่หันเพิ่นให้296ตัวเดียว
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ คือ
มาไว้
โอ้แม่บอกว่าให้แล่น120
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาใกล้ๆมาใกล้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วการะเกด
การะเกดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงนะคะ
มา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 ใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีแม่ๆน้องๆทุกคนด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกมาอ้นกุ๊กกุ๊กคนเดียวมันตนาเต้มันตนามันเดินเดินเดินเด้
มา
ๆเอาทำโทษ
ธรรมดา
บุยบุยบุย
ยกเป่าอังกฤษนะครับเกิดคนทั่วโลกเบิ่งเป่าภาษาสเปนนะครับ
อ้าว
เดซโซช่วยเซ่โซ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 
อิสราเอลไม่ใช่
ภาษาสเปนเนี่ย
ภาษาสเปน
ได้ สเปนนี่ภาษากลางมันไม่น่าคิดนะครับตัวเมืองนี่
ค่ะ
เพิ่นบอกจังได๋ก็อย่าถือสาเพิ่นเด้อแต่ว่าเลขเพิ่นว่าสิ
ใช้ถึงเรียกมั้งหันน่ะถือเก้าซองใช้
งวดบ่หัน
ใส่ท้องอ่ะใส่ท้องมึงใส่ท้องมึง
ครับ
ถึงเลขหลายจะไปซื้อท่องใส่เส้นบางใหญ่บ่จ้า
ครับครับแม่ครับ
โอ้แม่
จำได้บ่ได้ผู้ใดแน่นี่
จำว่าได้นะครับลืมกันแล้ว
ลืมกันแล้ว
จำได้แต่ผู้ใดจำได้แต่ผู้ใด
จำบ่ได้
จำได้แต่มนตการนะครับ
จำได้แต่มนตการ
จำได้ผู้ใดนะ
จำได้มนตการครับพี่มนตการ
โอ้
จำได้แต่มนต
ก็เจ๊ตูนะครับจำได้แต่วันนี้
เจ๊ตูอันนี้เด้นี่เจ๊หยังนี่
ลืมแล้วว่าได้เห็นพ่อกัน
เอาเจตังคนผู้ไทยแหม
ผมจำว่าได้ แม่พี่
จังซี่ บ่งามสมนทการก็จังซี่แหละเนาะ
นะครับผมกันหลงนมหลงลืมลืมแล้วคนกินยาประสาทครับ
จ้า
เอาขออนุญาตไปอยู่หลังกล้องเด้อบาดนี่ให้เพิ่นเว้าเต็มๆผู้เดียวเลยเฮาสิได้ตัวเลขตัวใดเพิ่นสิบอก
จ้า
งวดนี้ฝันจังได
รับปากพ่อไว้แล้วเด้ว่าสิบอก
จ้าผมฝันนะผมไปเขียนมันต้นโรงพยาบาลหนึ่งครับ ฝันเห็นงูครับสร้างบินขามแม่น้ำโขงครับ
ไปใส่
งูกับสร้าง
ฝันเห็นงูครับสร้างบินขามแม่น้ำโขง
โอ้
ว่าไป
เนี่ย
ลุย
ผมให้วิ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อัน ไปนอนโรงพยาบาลนี่ไปหยัง
ไปฝ่อพี่ต้นน้องไส้เป็นโรคเก้า
คือว่าเป็นโรคจิต
จากข้าวเหนียวเป็นโรคเก่า
เอาบัดนี้ฝันว่าจังไดเอาเริ่มไหม
ฝันเห็นงูขับสร้างบินขามแม่น้ำโขงครับ
งูขาบสร้างบินข้ามแม่น้ำโขง
งูกับ มันสิได้เมียหรือบ่งูจังได
เอาว่าไป
ขาแขนเนาะ
คนรูปหล่อเนี่ย
นี่นะครับนี่ผมเขียนมาไว้นี่ให้วิ่งซีตัวเลข149ข้างล่างนี่3 37เดี๋ยวให้พ่อแกนเขียนเด้อมันน่ะ
ว่าเดี๋ยว
ให้พ่อแกนเขียน
เขียนตัวใหญ่ๆให้
เขียนตัวใหญ่ๆให้เขาเบิ่งครับ
งวดนี้ให้ซ้ำนี้
ให้ซ้ำนี่ให้ซ้ำนี่งวดวันที่ซอยไหนผมไปลืมแล้วผมเบอร์มันแล้วเฝ้านอกมาหาหกมือแล้ว
บ่มีเปลี่ยนแปลงเด้อ
บ่มีเปลี่ยนแปลงไอ้เนาะ
ถึงบ่งวดนี่
บ่ฮู้ถือบ่ถือกับบ่ฮู้ ใส่วิจารณญาณในการรับชม
โอ้
ถ้าถือผมว่าเขาเอารวยมันสั่นตัวเขาหวังสนิทผมสั่นตัวเขาจะไปเอาผู้อื่นในหนัง
ให้ถึงสองงวดแล้วเด้ล่ะ
บางเทียกับถือบางเทียบ่ถือไงครับ ถ้าสูงสูงงวดผมก็
เป็นจะได
เขาก็รวยมันสั่นตัว ซื้อเลขในกระดาษซื้อสารในปูนอนนะครับเด้อ
ร้านไหนก็
ซื้อเลขในกระดาษซื้อสารในปูนอน
ซื้อเลขในกระดาษซื้อสารในน้อง
ครับ
จะบ่ให้เพิ่นได้เงินบ่
งวดบางหันบอกกันเลยนะจำได้บ่
ผมลืมครับ มันก็ลืมแล้วมันเป็น
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็โอ้ย
มันผ่านไปแล้ว
กลับไปเบิ่งคลิปเก่าเอาพี่น้อง
926บ่
ได้926กันยัง
926กับ41งวดที่แล้ว
926กับ41
คนอาจจะจำบ่ได้นะคะ แต่ว่าผู้ไทยนี่คือบ่าวอีสานที่แกเนี่ยเกาะติดทุกสถานการณ์
มื้อนั้นได้ถ่ายหลายช่องอยู่
ถ้าหลายช่องอยู่พอจริงแล้วด้วยกับไทยมาสุรินทร์
จำได้เลยเด้อนี่เจ๊ตังเด้อนี่เด้อ
ครับเจ๊ตังครับแม่ตังมันติครับ
เจ๊ตังสวยสมุนทการบ่
สวยกว่าอีกครับ
เดี๋ยวเขียนให้ยืนบอกพี่น้องไปก่อน
บอกพี่น้องก่อน
ครับ
คุยคุย
นี่คนสุรินทร์ทีวีเด้อนี่
ครับ
ตัวนี้
บุญธรรม
บุญธรรมบุญธรรม
อะไรงานตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ผู้ใดนี่
อันนี้เลยครับ
เออ
ผู้สาว
ผู้สาวซึ่งไหนครับ
มาแต่ใส่ผู้สาว
เพชรพารวยค่ะ เพชรพารวย
งามบ่
งามบ่
ครับ
นี่
งามด้วยกัน
งามงามซ้ำงามซ้ำหนองง่นบ่นี่
149
149
เอา
ฟังเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะกับเป็นตัวเลขของ
สี่
เราจะได้ก็ลืม
ใช่วิจารณญาณในการรับชมนะครับได้จะไป
การะเกด
ในการบันทม
ในการ
รับชม
รับชม
จะไปถือเป็นจริงเป็นจัง
เออ
อันสองตัวนี้
37ครับ
โอ้
บ่ให้จริงจังแม่นบ่จ้า
บ่ต้องไปใส่ซีเรียสอะไรกันเลยกันไหม
เออ
จริงซี
วิ่งซี
อย่าไปซีเรียสน้ำมัน เสือโลนแม่นบ่
เอาบาดนี้ถือช่วยพี่น้องเบิ่ง
ถือเบิ่ง
อ่ะ
นี่นะครับ ผมไม่ต้องบอกวันที่หรอกเนาะ
จ้า
เบิ่งกันเอาเองนะครับ
ครับ วันที่1ครับ
วันที่1เนาะ
เขียนให้แล้วพ่อเขียนให้แล้ว
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ฝันมาจังไดน้องย้ำ
ฝันเห็นงูครับสร้างมินขาดแม่น้ำโขงครับ
ฝันเห็นงูกับสร้าง
บ่แม่นผมสิได้เมียซะสิครับ ก็สาวเสียแดงนี่มา
เปลี่ยนใจเราได้นี่ต้องการเบิ่งคลิปอยู่นี่เพิ่นเครียดให้เจ้าเด้ เอาอันนี้สาวเพชรเด้อนี่
ครับสาวเพชร
เพชร พารวย
เพชร พารวย
การะเกดพารวย
เอาตรงๆอก เอาบาดนี้สุดท้ายแล้วพี่น้องแคป อย่าดูถูกนะครับเด้อเลขบ้าๆนี่
คนละบ้าบอกอาจจะใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าจริงจังไรมันบ่แน่บ่นอนนะครับ เกิดขายที่ขายทางสื่อมันบ่แม่นแนวเลยครับ
นั่น
เจ้าพาดตนเนี่ยคอยพาดต่อตนเนี่ยมันเขาตามผมเลยแน่น่ะ
อย่าไปทุ่มอย่าไปเทหลายเนาะ
จะไปทุ่มจะไปเทอะไรเด้อมาถึงสองงวดอ่ะ
เห็นมาถึงสองงวดที่มัน จ้อง
ขายรถขายบ้านขายไร่ขายหน้าแม่นบ่
บ่เอาแบบนั้นบ่เอาครับแบบนั้นบ่เอาเด้อครับเด้อ
ให้มีสติป่ะจ้า
ครับให้มีสติในการรับชม
งวดที่3นี่ใส่พี่ให้น้องว่านี่งวดที่3
ให้อีกครับ
ให้อีก
ให้อีกสู้งวดนะครับ
จักเปอร์เซ็นต์เนาะให้เปอร์เซ็นต์ให้พี่น้องเนี่ย
ให้จัก75%ครับน่ะ
ถามว่าถือ
กระโดงหันข้อเก่าครับ
เดี๋ยวลองน้ำหมุนเนาะ
ตัวเลขนี้ได้มาจากความฝันอย่างเดียวว่ะ
ครับผมฝันอยู่โรงพยาบาลพุทธสงฆ์ครับ
ไปเฝ้าน้อง
ไปสอนน้องไส้ประทินดิษสวัสดีครับนะครับผู้มิน
ฝันว่าจังไดก็ค่ะ
ฝันมาเห็นงูขาบสร้างบินข้ามแม่น้ำโขง
ฝันว่าเห็นงูขาบสร้างบินดาบินข้ามแม่น้ำ
งูข้ามแม่น้ำโขง
งูขาบสร้างไม่ว่างูกับสร้าง
งูขาบสร้างบินข้ามแม่น้ำบินข้ามแม่น้ำโขง
งูขาบสร้าง
งูนี่ปีกอยู่
งูขาบสร้าง
ฝันแบบนั้นเนาะ
บินข้ามแม่น้ำโขง
ฝันว่าเราไม่กันดูค่ะ
ฝันว่าเห็นงูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขงครับ
เฮ้ย
ชัดเจน
ผมเว่าไทยก็เป็นนะ
เอาไป
ปิตนาตึงเตอนะเตอมันเตอสร้างตนะตะมันเตอนะเด้อ
เอาอิสราเอล
บอสสเปนเนี่ย
สเปนมาดิ
บัสซุบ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 อีโรเฟนซุบซุบซุบ
โอ้ เอาละเอาละพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิปวดหัวน้ำเอาพอเจ้าโซ่ได้แล้วตัวเลขนี่ งวดหน้าเขาว่าเขาก็สิบอกพี่น้องอยู่คือเขา
บอกคือเก่าครับ
ผู้ใดเชื่อก็เอาผู้ใดบ่เชื่อก็เบิ่งแล้วผ่านๆเนาะ
ครับเบิ้งดาวกันกดพันนะครับ
ได้คอมเมนต์ว่ากันผีบ้า
ว่าเลยครับ ผมว่าถือซ่าผมว่าไอ้หลี
ว่าแต่ว่ามันโง่เด้
ว่า
บ้าแต่ว่าบอกถูกมาสองงวดแล้ว
ครับ
งวด
บ้าแต่ว่าไม่โง่เนาะ
ครับ
เอาก่อนนี่กินข้าวน้ำกันเข้าไป
ครับ
เอาจบ
บ้าแต่ว่าไม่โง่
สุดท้ายนี่อวยพร FC นะจ๊ะนิดนึง
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกคนเลยครับเด้อสาธุ
เอาสาธุสาธุ
สาธุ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 จงเจริญจงเจริญจงเจริญ
ตัวไหน
149กับ37นะครับ
ฝัน
งูคาบสร้างบินข้ามแม่น้ำโขงงูคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขงอัตนาเตมันตนาเตตนาเต ภาษาสเปนอ่ะวัสดุเซอีเซนโตสุโฟ
โอ้ปวดหัวน้ำ
โอเคโอเค